เป็นตัวใหม่เร็วกว่าตัวเก่า10 เท่า
โอ
โอ้้10 เท่าเลยเหรอ
ต้องไปเล่นบ้างแล้วเว้ย
10 เท่า
เก่ามันอ่านแค่500-600
พระเจ้าขอปืนนะครับ เรียบร้อย
โอ้ยเก็บหมดเลยเหรอ
นัมเบอร์ เจอเก47เป็นไงล่ะปืนตำนาน <laughs> จ๋อจ๋อจ๋อ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว2 ตัว
โอ้เก็บหมดเลย
ศัตรูมีไหมเนี่ยเอ้ยมีพี่มี เวลา ไม่ทัน ต้องขึ้นจานเพื่อไปไหลโด เดี๋ยวผมรอบูทก่อนมันจะขึ้นไปบนหลังคามัน
ตามไปแค่นี้เนี่ย
มีคนเหรอเชื่อไหม
น่าจะมี
ในบ้านที่เหมือนในบ้านผม
ดีเลย
อุ้ยเกือบตายเกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว
คน
ระเบิดลงแล้ว เข้าได้เข้าได้เข้าได้ เอ้า ไหนวะ พี่เหมือนเราไปช่วยเพื่อนหน่อย ด่วนๆเลย
ปั๊มด่วนเลย
เดี๋ยวคุมให้เดี๋ยวคุมให้เดี๋ยวคุมให้ ไอ้ชุบเพื่อนก็ได้ชุบเพื่อนก็ได้แล้วค่อยซ้ำชุบก่อนชุบก่อน
สุดไม่ออกเฉย มาแล้ว
เอ้า โอ้ยเวนซ้ำแต่ที่หมื่นเลย
เอา
ผมวิ่งชนกระสุนมันอ่ะผมไม่เห็น
ว่างหรือไงวะซ้ำที่หมื่นเลยโอ้พี่หมื่นขอโทษจริงนิดเดียวเองพี่ตายแล้วก็โดนอีกแล้ว
วิ่งสวนมันเลยเมื่อกี้
ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวจะเก็บว่า
มันไม่มีชิปไอ้หนู
แล้วหมดนี่ว่ะ
จริงผม
เมื่อกี้ไม่โดนครั้งแรกโดน
ขวามีนะ
เออทางนั้นแหละ
โอ้ ตรงไหนเพื่อน
ลงมาชาร์จตัวหนึ่งขวาขวาขวาเกณฑ์นะมันบินมาชาร์จตัวหนึ่ง ส้ม
โอเคละ
นั่นนั่นเออตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ เออนั่นแหละนั่นแหละ พวกคนไทยแทงแรง
ไอ้แทงแรง
คอแรงๆเพื่อนมัน
รักเพื่อนเหรอฮะไหนวะ อุ้ย
ขวาขวาต่ำหน่อย
อ๋อเห็นแล้ว
สวยเคน เอาให้ล้มให้ล้มนี่เดี๋ยวนี้เดียวเดียว ระเบิดไประเบิดไป
เรียบร้อย2ตัว
โอ้โห102ตัวเลย
เหลืออีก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  เพื่อนชื่อไหนครับ
ตัวไกลเพื่อนกินมาหน่อยมาหน่อยตัวไกลตัวไกล
ไหนยังไม่เห็นเลยตัวไกล
ตัวไกลตัวที่มันยิงเคนน่ะ ต้นนั้นไงตรงหินตรงป้ายไงโอ้โหมันมาช่วยแล้ว มันมาช่วยเพื่อนแล้ว
เรียบร้อยตาย
เอ้า เห็นยังไม่หยุด
เฮ้ยพวกนี้ลอยอีกแล้ว
ไหนกันวะ
ไม่ <laughs>
เนี่ยชุบกันชุบกัน สวย
โอ้
สอง
โอ้ มันจะวัดยาทำไมเนี่ย
ขึ้นหอขึ้นหอขึ้นหอแล้วขึ้นหอแล้ว เอาก่อน
มันลาดมันลาดมันลาด
ไม่รอดแล้วมันก็ไม่รอด มันเออแค่นี้เออสวย
ว้าว
เทพเหรอ
เฮ้ย กดไลค์กดแชร์ผมนะทุกคนโหดมาก
เฮ้ยทำไมซอยสนุกจังเลย อ่านมาคลิปอ่ะ
อะไรพี่
อ่านไม่อ่านคลิปทำไมอ่ะ
อัดพี่อยากอัด โอ้10 คิวอ่ะโอ้โหโคตรหล่อเลย ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ก็ยังยอมเลย
โอ้โหโอ้โห damage 1,000 กว่าอุ้ย โอเค